คุณยายมีวุ้นเส้นปะคะ หมี่ขาวจัดไป ผมต่อคิวนะ หมี่ขาวค่ะ ผงเยอะจริงๆ
กินของอร่อยต้องใจเย็น
ต้องใจเย็นต้องรอนะคะ ผมมาแล้วหลายเที่ยวแล้ว
ของ ไม่ใช่ของอร่อยมันต้องต่อคิว
อะไรคะ เพิ่งนั่งได้เก้าอี้หนึ่งค่ะ ต้องต้องรีบว่างนะคะรีบแย่งเลยนะคะ หนึ่งห้าฉลอม ลองลองทำซิ
มีขาวหนึ่ง
เล็กดำแล้วก็
มีขาว มีขาว มีเหลือง มีขาวหนึ่ง มีขาวมีขาวหนึ่งแล้วก็มีเหลืองสอง
ขาวหนึ่งมีเหลือง
จ้ะ
ว้าว ไม่ปรุงเหรอครับ ถนอมกระเพาะ เพิ่งนั่งได้เก้าอี้หนึ่งอ่ะพี่แมว
สั่งเลยยืนกินก็ได้
เดี๋ยวว่าเขาอีกสี่ถ้วยอ่ะเนี่ย หนึ่งสองสามอีกสามด้วย เอาเส้นอะไรผมมีขาว
เอามีนะ
ผลิตจากถั่วเขียวทำให้สายตายาว นี่สองเป็นห้าเราหกเจ็ด คุณยายขามีขาวเป็นสองถ้วยนะคะ
แล้วก็บะหมี่สองใช่ไหม
จ้า
แต่ผมไม่เอาเส้นเยอะนะแค่ชิมรสชาติเครื่องเคียง เดี๋ยวมันเยอะแล้วมันกินอย่างอื่นไม่ได้
เอ๊ะ จ๋า
ผมช่วยครับ Thank you teacher โอเค มีค่าฉลอม หรอ จะกินหรือเปล่า จะได้สร้างเป็นสามถ้วย Take photo me
ยายเข้ามาสิบบาทค่ะ
อ่า please ทำไมไม่ take photo
ถามพี่
ปิดทางนะ
จะกินร้านนี้หรือร้านนั้นก็ได้
ไม่เอาเราจะกินร้านนี้ ใส่แล้ว นั่งดิเราจะยืน
ไง
โอ้ขอบคุณครับน่ารักที่สุดในสามโลกเลยป้านั่งตรงนี้นะจ๊ะ
นั่งนั่งแล้วสั่งเลย
เอาสู่นั่งเดี๋ยวเราจะยืนกับพี่แมว
ไม่เป็นไรค่ะก่อน
นี่เดี๋ยวพี่เขาก็นั่น
เส้นเล็กต้มยำ
เราใครเล็กคือพี่ต่ายเหรอ หรือพี่พันธุ์
เส้นเล็กต้มยำยาย
อ๋อมี
ยายค่ะ
น่ารักเรามีสองแล้วตอนนี้เรามีสองแล้ว เรามีสามแล้ว
เล็กต้มยำเป้าเส้นอะไร
เล็กสองพี่พันธุ์กระเต้
เส้นเล็กเส้นเล็ก
มีหรือมีขาว เล็กไปเลยสี่มีสามจบเออเล็กสี่มีสามจ้ายายจ๋าจุ๊บจุ๊บ
ยายทำยังไม่หยุดเลย
เอออันนี้คลาสสิกอร่อยคนจะรอเยอะคุณเดินสำรวจหมดแล้ว ของยายจะคลาสสิกน่ารัก
ครบแล้วนะ
ใช่
หนูต้องรอเดี๋ยวนะทางนี้ก่อน
อ่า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 ครับอ่าอ่า
แล้วก็ทางนี้
อ่าอ่า
ยายเอาบะหมี่น้ำ
คุณยายน่ารักที่สุดเลย
แล้วก็บะหมี่แห้งหนึ่ง
บะ บะหมี่น้ำบะหมี่แห้ง
มาพี่พันธุ์มานั่ง
ค่ะ